จากแอปพลิเคชัน
ไม่รู้ หนูพูดภาษาไทยเหรอ แอป แอปพลิเคชัน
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 แอปพลิเคชันที่อยากได้ก็น่าจะเรื่องการ ดูคะแนน เกรดเฉลี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
รถยนต์นะคะ อยากจะได้แบบชำระผ่านทางเน็ตนะคะ
ที่มีการสอบใบขับขี่ ซึ่งจะต้องมีการทำข้อสอบใช่ไหมคะ ข้อสอบจะเยอะขึ้นใช้เวลามากขึ้น คือถ้าเกิดว่าเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะมีจุดที่เป็นออนไลน์ หรือว่าทำได้ที่บ้าน ก็อาจจะประหยัดเวลาสะดวกประชาชนด้วย
อยู่ในเว็บไซต์เดียวคือถ้ารวมกันทั้งหมด ไม่ว่าจะทำของรัฐอันไหนก็ตาม อยากจะรู้ข้อมูลเราสามารถเข้าไปได้ จะได้ไม่ต้องค้นหาเว็บนู่นเว็บนี้ให้มันเสียเวลา อยากจะทำอะไรคืออยู่ในเว็บเดียวกันทั้งหมด
เกี่ยวกับทำธุรกรรมทางธนาคารค่ะ เพราะว่าบางทีมันก็เสียเวลาในการเดินทางอะไร
การเดินทางในประเทศไทยอะค่ะว่าใช้เส้นทางไหนที่จะดีที่สุดแล้วก็ประหยัดคุ้มค่าอะไรประมาณนี้
ก็ประมาณนั้นแหละอยากได้แบบนั้นแหละ
อยากได้แบบไหนอะคะ
แบบที่พูดเมื่อกี้เลย
แบบพูดว่าอะไรอะคะ
พูดว่า อะไรเดินทางไปที่ไหนที่ไหนง่ายๆนี่แหละ
อยากได้แอปพลิเคชันที่บอกว่า อายุอย่างหนูเนี่ยได้ สิทธิพิเศษอะไรในเมืองไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นนักศึกษาจบใหม่อย่างผมนะครับสามารถที่จะสมัครอะไรงานอะไรได้บ้างทำงานที่ไหนได้บ้าง
แอปพลิเคชันเนี่ยที่ดิฉันอยากได้เนี่ย รักษาโรงพยาบาลไหนได้บ้าง ใช้สิทธิ์ตรงไหนได้บ้างคะ
ทำพาสปอร์ตอะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้ง่ายขึ้น ถ้าไปแบบประเทศนี้ประเทศนั้นต้องใช้แบบข้อมูลอะไรบ้าง
ใบอนุญาตของร้านยานะคะ อยากให้มีขึ้นทางแบบทำเป็นออนไลน์ค่ะ จะได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะ
ต่อภาษีแล้วกันครับ ของออนไลน์อย่างนี้มันจะรวดเร็วทันใจไหมครับ
ต่อบัตรประชาชน ต่อ ใบขับขี่ค่ะ ที่ไม่ต้องไปเสียเวลารอ
มีแอปพลิเคชันจะช่วยได้เยอะไหม
ช่วยได้เยอะค่ะ ประหยัดเวลาด้วยค่ะ